วิดีโอนี้สนับสนุนโดย Super Special Shop สวัสดีครับคุณผู้ชมอ่าวันนี้นะครับผมก็กลับมาอีกครั้งกับเกม Gran Saga นะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับเขาก็ได้อัปเดตบอสรายสัปดาห์ใหม่นะครับบอสซิลอัลต้าเนาะก็คราวนี้นะครับเราก็ต้องสู้กับบอส Cerberus นะครับเป็นบอสธาตุดินนะครับหมาสามหัวตัวนี้นะก็สำหรับแต้มปัจจุบันของผมนะครับผมก็ตีได้อยู่ที่ประมาณ สองแสนหกหมื่นหนึ่งพัน แต้มนะครับก็จะติดอยู่ที่อันดับ top ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเซิร์ฟเวอร์นะครับผมก็เดี๋ยวก่อนอื่นผมพาไปดูตัวทีมที่ผมใช้ก่อนละกันว่าผมใช้ทีมอะไรบ้างนะครับ ก็สำหรับทีมที่ผมใช้ในครั้งนี้นะครับผมก็จะใช้เป็นทีมนี้เลยเป็นฟูเซียว คิว อี แล้วก็นาเมเลียนะครับก็สำหรับบอสตัวนี้เนี่ยเขาเป็นบอสธาตุดินที่ต้องเบรกด้วยธาตุลมกับธาตุไฟนะครับผมก็เลยเอา คิว อี มาใช้นะครับผมคราวนี้นอกจากนี้เนี่ยตัวบอสเขาก็แพ้ damage เวทด้วยนะครับจะได้รับ damage เวทแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะลด damage ที่ได้รับจาก damage กายภาพเนี่ยลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพราะฉะนั้น ใครที่ไม่ได้ปั้น คิว อี ไว้เนี่ยก็อาจจะลำบากนิดนึงนะครับเพราะว่าตัว damage หลักเราเนี่ยจะใช้อยู่สองคนก็คือฟูเซียกับ คิว อี นะครับ คราวนี้สำหรับการ์ดสำคัญเลยที่เราควรใส่มีอะไรบ้างนะก็สำคัญเลยใบแรกที่ต้องใส่นะครับเป็นใบนี้การ์ดมายาของ คิว อี นะครับการ์ดใบนี้ก็จะกันล้มนะครับเป็นอันเนี้ยกันล้มนะคราวนี้ตัวเกมเนี่ยมันมีบั๊กอยู่นะครับผมไม่แน่ใจว่าบั๊กหรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะบั๊กนะเพราะว่าการ์ดกันล้มเนี่ยมันมีอยู่สองใบของ คิว อี นะครับมันจะมีการ์ด
ねえねえ、
สลาม
私とマミちゃんの
นะครับอันเนี้ยสลามที่กันล้มเหมือนกันอันนี้กันล้ม
恋の証人になって。
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยถ้าปลดขั้นหนึ่งนะครับส่วนมายาเนี่ยเขาจะกันอยู่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
新しい決め台詞を作ろうかしら。
แต่ว่าเวลาใช้จริงแล้วเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันบั๊กที่อะไรนะคือเหมือนการ์ดสลามมันไม่ทำงานนะครับคือถ้าเกิดเรามาดูใบการ์ดที่มัน recommend ตรงนี้มันแนะนำแค่การ์ดมายาใบเดียวนะครับผมก็เลยไม่รู้ว่าความสามารถของการ์ดตัวสลามมันไม่ทำงานหรือเปล่ามันก็เลยเอ่อไม่กันล้มให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันก็เลยกันแค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมสังเกตดูที่ตัว passive ของปาร์ตี้เนี่ย ดูตรง นี้นะครับเนี่ย passive ของปาร์ตี้คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าการล้มของ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของมายาเนี่ยมันมันเทาอยู่ใช่ปะแต่ว่าการล้ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของสลามเนี่ยมันไม่เทานะครับผมก็เลยไม่รู้ว่ามันทับไม่ทับกันยังไงเหมือนกันนะแต่เอาเป็นว่าใส่ไปสองใบเลยละกันนะครับ ส่วน ที่เหลือนะครับก็จะใช้การ์ด damage ปกตินะครับก็ของฟูเซียวเนี่ยผมก็ใส่ของตามนี้เลยนะเป็น Grand Weapon Level เก้าสิบ ทุกชิ้นนะครับ แล้วก็ Artifact ก็จะใส่เป็นเพิ่ม damage ธาตุลม ตีชนะธาตุแรงขึ้น อัตราคินะครับ เพิ่มอัตราคิแล้วก็ตีบอสแรงขึ้นนะครับ สำหรับใบเพิ่มอัตราคริอันเนี้ยจริงๆเปลี่ยนเป็นใบอื่นได้ แต่พอดีว่าตัวฟูเซียวผมอัพ stat ไปค่อนข้างเยอะนะครับ stat ตอนเนี้ยมันเลยอัตราคริอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมก็เลยใส่การ์ดใส่เพิ่มอัตราคริมานะมันได้เพิ่มเปอร์เซ็นต์เยอะดีนะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีใบอัตราคริที่มันสูงๆ อย่างนี้ผมใส่ เอส เอส อาร์ ขัดห้านะครับ ก็ใส่เป็นใบอื่นได้ เช่นอ่าเป็นพวก เพิ่มค่า Attack อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของเครื่องประดับเนี่ยผมก็จะใส่เป็นต่างหูตีบอสแรงขึ้นขัดห้าแล้วก็แหวนโจมตีชนะธาตุแรงขึ้นขัดห้านะครับอ ของอีกอย่างหนึ่งที่ค่อนข้างเพิ่ม damage ให้เยอะเลยก็คือตัว Arcane Item ผมใช้เป็นของ tier สองนะครับ เป็นไอเทมชิ้นนี้ที่เมื่อใช้ skill ครบ สาม ครั้งเนี่ยจะเพิ่ม damage กายภาพ สิบสองเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา เก้า วิ นะครับ stat ก็ประมาณนี้เพิ่ม damage บอสเพิ่ม damage เอ โอ อี แล้วก็โจมตีชนะธาตุนะครับอ่า Arcane Item ขัดสองเนี่ยมันจะให้ค่าพลังโจมตีค่อนข้างเยอะเนี่ยประมาณ สามพัน นะครับ ถ้าเกิดเทียบกับอ่า tier หนึ่งเนี่ยมันจะให้แค่ สองพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ตัว stat ตรงเนี้ยอ่าของ tier หนึ่งมันจะน้อยกว่านะครับ ผมก็เลยใส่เป็นของ tier สอง นะ อันนี้ก็ถ้าเกิดคุณผู้ชมบิวมาแล้ว ตีได้ไม่เท่าผมก็อาจจะต่างที่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าบางคนก็อาจจะยังฟาร์มของ tier สองไอ Arcane Item tier สองในบทสามไม่ได้ใช่ไหมอันนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ส่วนอุปกรณ์สวมใส่พวกนี้ก็ damage ปกตินะใส่เป็นเซตอัตราครินะครับ ของ stat ก็ไม่ได้หรูหราอะไรมากมายนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะ ก็เน้นเพิ่มค่าโจมตี เพิ่มค่า critical แล้วก็เพิ่ม damage กายภาพเป็นหลักนะครับ ก็ไม่ได้หรูหราธรรมดาเลยนะ อ่ามันจะต่างนิดนึงตรงที่ตัวฟูเซียวผมอ่ะปลดโพค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวผมให้ไปดู potential ของฟูเซียวนิดนึงละกันนะครับ อของฟูเซียวเนี่ยผมปลดโพกรอบนอกที่เพิ่มพลังโจมตีไปเยอะมากนะ ตรงนี้เห็นไหมกรอบนอกตรงนี้เปิดไปค่อนข้างเยอะนะครับ ที่มันเพิ่มพลังโจมตีทั้งหลายเนี่ยผมเปิดหมดเลย นะครับ จะมีไม่ได้เปิดอยู่แค่บางจุดนะที่มันเพิ่มพวกอัตราคริอะไรพวกนี้ไม่ได้เปิดนะครับ แต่หลักๆพวกเพิ่มพลังโจมตี สี่ร้อย เพิ่มแต่เนี้ยหกร้อย หกร้อยเนี่ยผมเพิ่มหมดเลยนะครับ มันก็เลยค่า stat มันก็อาจจะสูงนิดนึงนะครับ ในส่วนของ Arcane Item ของ Full Seal เนี่ย ถ้าเกิดใครมี ตัวอันนี้นะครับที่มัน stat ค่อนข้างสูงเนี่ยใส่แทนได้นะเพราะอันนี้มันก็ดีเหมือนกัน เมื่อใช้ skill ครบ สาม ครั้งจะเพิ่ม damage ชนะธาตุ สิบสองเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา เจ็ด วินะครับ อันนี้ก็ดีเหมือนกันถ้าเกิดใครมีที่มัน stat สวยๆเนี่ยก็ใส่ได้นะครับ พอดีว่า stat ของผมมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ผมก็เลยใส่เป็นอันนี้แทนเห็นมันเพิ่ม damage สิบสองเปอร์เซ็นต์เท่ากันนะครับ ก็สามารถสลับใส่อันอื่นได้นะครับ ส่วนของ คิว อี นะครับ คิว อี ผมก็ใส่ของประมาณนี้นะ ก็ขัดเลเวล เก้าสิบ หมดนะครับ Grand Weapon หลักๆแล้วของ คิว อี ก็อย่าลืมใส่มายาไปใบหนึ่งไปกันล้มนะครับ ค่อนข้างสำคัญเลยนะ แล้วก็ Artifact ก็ใส่ตามนี้ครับ เพิ่ม damage ธาตุไฟ damage เวท damage ตีบอส แล้วก็เพิ่มค่าพลังโจมตีนะ แล้วก็เครื่องประดับก็ใส่เป็นต่างหูเพิ่ม damage ธาตุไฟกับแหวนเพิ่ม damage เอ โอ อี นะครับ ส่วนตัว Arcane Item ของ คิว อี ก็จะใส่เป็นอันนี้ใช้ skill ครบ สาม ครั้งแล้วเพิ่มพลังโจมตี ห้าเปอร์เซ็นต์ให้กับตัวเองนะ stat ก็ค่อนข้างสวยนะครับ เจาะ เอ โอ อี แล้วก็ตีบอสอัคคีบอสแรงขึ้นนะครับ ส่วนของอุปกรณ์ชิ้นอื่นเนี่ยก็ stat ใช้ได้อยู่นะ หมวกอันนี้ stat ค่อนข้างดีนะครับ ส่วนพวกเสื้อกับกางเกงก็จะ stat ประมาณนี้นะครับ ก็ดูเอาตามที่คุณผู้ชมมีใส่ละกันนะครับ ส่วนนามาเรียเนี่ยผมไม่ได้เอามาช่วยตีนะ ผมเอามา buff อย่างเดียวนะครับ ผมใส่การ์ดหลักๆที่ใช้ก็คือเซอร์ทอนใบนี้นะ ใบนี้มันจะทำให้เพิ่ม damage ให้กับทุกคนในปาร์ตี้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็น passive อันนี้ใส่มาใส่นามาเรียเอาแค่ใบนี้อย่างเดียวนะ พอดีว่านามาเรียผมของไม่ค่อยดีนะครับ ผมคิดว่าของไม่ค่อยดีนะ ก็เลยไม่ได้เอามายิงนะครับ อันนี้คือแบบใส่มาเอา passive อย่างเดียวเลยนะ ของอุปกรณ์อะไรพวกนี้ก็ดูไว้เฉยๆก็ได้ ผมไม่ได้เอาไปสู้เลยนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นของหลักๆที่ผมใช้นะครับผม แล้วก็ส่วนยาเนี่ย ยาผมแนะนำมียาสองแบบนะครับ ถ้าเกิดอ่าใครซื้อยาอันนี้ไว้ที่มันเป็นขวดสีฟ้าที่มันเพิ่ม damage ชนะธาตุ สิบสองเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ถ้าเกิดใช้ใครใครใช้ยาใหญ่นะ ไออันเนี้ยเดี๋ยวผมเอาให้ดู อ่ายาขวดนี้นะครับ Elemental Potion ถ้าเกิดใครซื้อตุนไว้เนี่ยก็เอามาใช้ได้นะครับ พอดีผมไม่ได้ซื้อตุนไว้นะ ผมก็เลยใช้ยาเหลืองแทน อันเนี้ยมันจะเพิ่ม damage ชนะธาตุ สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเกิดให้ฟูเซลกินเนี่ยมันจะทำ damage ได้สูงกว่าใช้ยาส้มนะครับ ใส่ไปสองขวดเลยก็ได้นะ ใส่เป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยผมใส่ให้ดูยกตัวอย่างเนาะ จังหวะที่คุณใช้ฟูเซลตีเนี่ยคุณก็กดยาฟ้า จังหวะที่คุณใช้ คิว อี ตีก็ใช้ยาส้มนะครับ แต่พอดีว่ายาฟ้าของผมมันมีไม่ค่อยเยอะผมก็เลยกดยาส้มกินอย่างเดียวนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องยานะครับที่ผมใช้ในการต่อสู้เนาะ ก็อันนี้ก็เป็นทีมที่ผมใช้นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูวิธีการตีบอสกันดีกว่า อ่าบอสโผล่มาแล้วพอบอสโผล่มาปุ๊บเนี่ยผมก็จะกดยาก่อนนะกดยาส้มกับใช้ class skill ของฟูเซียวเพื่อเพิ่ม damage นะครับ เนี่ยกดยาแล้วก็ class skill คราวนี้ skill แรกที่บอสใช้เนี่ยมันจะเป็นท่าพ่นพิษครึ่งสนามแบบนี้นะครับอ่ามันจะใช้สองครั้งนะก็ให้เรายกหลบซ้ายขวาก็ได้นะครับหรือใครจะยืนรับเลยก็ได้คือพิษจริงๆเนี่ยมันติ๊กไม่ค่อยแรงนะครับติ๊กละหนึ่งร้อยห้าสิบเองมั้งแล้วมันจะโดน สองหมื่น ตอน debuff หมดอีกทีนึงนะครับ ถ้าเกิดโดนพิษสองอันเนี่ยมันก็จะโดน damage อยู่ที่ราวๆ สี่หมื่น ก็โดนสองอันก็จะแรงหน่อยนะแต่แนะนำว่าโดนแค่อันเดียวก็พอส่วนใหญ่ผมก็จะโดนแค่อันแรกนะครับเพราะว่ายืนออก skill อยู่นะส่วนอันที่สองเนี่ยมันคือออก skill เสร็จแล้วเราก็จะเดินหลบเอานะครับเนี่ยอันที่สองก็เดินหลบเอา คราวนี้พอบอสพ่นพิษเสร็จแล้วเนี่ยบอสมันก็จะกระโดดมาตรงนี้นะครับแล้วมันก็จะทุบมันจะง้างมือทุบนะถ้าทุบเนี่ยมันจะทำให้เราล้มด้วยนะครับถ้าเกิดใครไม่ใส่กันล้มมาเนี่ยตายแน่นอน นะครับคือมันทุบไม่แรงหรอกแต่ว่า skill ที่ มันทุบเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีหินตกลงมาแบบนี้ นะครับเห็นว่าวงแดงๆหลายๆวงเนี่ยหินตกลงมาเนี้ยมัน damage ก้อนละหกก้อนละหมื่นหกนะครับก็ถ้าเกิดโดนหลายๆก้อนก็คือยังไงก็ตายแน่นอนแล้วหินมันก็ทำให้ติดล้มด้วยนะครับถ้าโดนก้อนหนึ่งแน่นอนว่า chain ล้มยาวๆตายแน่นอนนะครับเนี่ยผมโดนไปสองก้อนก็เกือบหมดหลอดเห็นปะอ่ามันจะทุบอย่างเงี้ยสองครั้งติดกันนะครับเราก็เดินหลบซ้ายขวา นะครับ พอบอสทุบเสร็จปุ๊บเนี่ยบอสก็จะกระโดดเข้าตรงกลางแล้วก็จะมีหินตกลงมาในสนามนะหินมันจะมี pattern ตกอยู่มันจะตกวงนอกก่อนนะครับเนี่ยอยู่ข้างนอกก่อนให้เรายืนอยู่ใกล้ๆบอสไว้พอวงข้างนอกตกเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะตกตรงตัวบอสอีกสอง สองชุดนะครับก็ให้เราเดินออกมานอกสนามนะครับ เนี่ยวงนอกเสร็จปุ๊บวงในนะแต่ว่าถ้าเกิดใคร damage แรงพอนะครับอ่าเราสามารถเบรกบอสได้พอดีในจังหวะนี้นะแต่ถ้าเกิดใคร damage ไม่พอแนะนำว่าพอวงนอกตกเสร็จปุ๊บก็ให้เราเดินออกมาจากสนามนะครับ อ่านี่ก็เบรกแรกนะธาตุลมพอเบรกเสร็จปุ๊บผมก็จะทำการเปลี่ยนตัวละครเอา คิว อี เข้ามาตี นะครับ คิว อี เนี่ยผมก็จัด timing แบบนี้ก็คือใช้ skill หนึ่ง สอง สามนะมันจะใช้ได้ประมาณสาม skill ก่อนบอสใช้ท่าทุบก้อนหินตกอีกครั้งหนึ่งนะครับเนี่ยผมก็ใช้ไปเลยหนึ่ง สอง สาม เนี่ยทุบหินตกนะเสร็จแล้วจังหวะที่หินตกเนี่ยผมก็โกงโดยการแปลงร่างอมตะสู้นะครับเออผมก็แปลงร่างอมตะสู้เลยแล้วก็เหมือนปกติก็คือหลบพิษนะครับพอหินตกสองครั้งก็จะหลบพิษอ่าหลบพิษสองครั้งนะครับ อ่าพอหลบพิษสองครั้งเสร็จปุ๊บจังหวะแถวแถวเนี้ยบอสก็ใกล้จะเบรกแล้วนะมันก็จะทุบอีกรอบนะครับทุบอีกสองครั้งนะ ทุบครั้งที่หนึ่งแล้วก็ทุบครั้งที่สองนะครับจังหวะนี้ก็น่าจะเบรกแล้วล่ะอ่า พอดีแปลงร่างมันก็จะใกล้ๆหมดพอดีนะครับ อ่าพอใช้ คิว อี ตีเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็จะสลับเอาฟูเซียวมาสู้ต่อนะครับคราวนี้บอสมันก็จะเข้า rotation เดิมก็คือเดี๋ยวมันจะทุบอ่าทุบสองครั้งเหมือนเดิมนะเห็นโอ้โห damage แรงมากเกือบตายเห็นไหมนี่โชคดีนะเนี่ยที่ไม่ตายนะครับ ทุบสองครั้งเสร็จปุ๊บรู้สึกว่าจะพ่นพิษต่ออีกสองครั้งแล้วบอสก็จะกระโดดเข้ากลางนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เขาตีไปเลยอ่าพ่นพิษสองครั้ง แล้วก็น่าจะเตรียมกระโดดเข้ากลางหรือเปล่าผมไม่แน่ใจหรือว่าทุบหินก่อน อ่าทุบหินต่ออีกสองครั้งนะครับก็จังหวะนี้ก็เหมือนเดิมแปลงร่างโกงเอานะครับ นี่แปลงร่าง กันเอาคราวนี้จังหวะนี้พอบอสมันโดดเข้ากลางแล้วก็มีหินตกวงนอกแล้วก็วงในเนี่ยบอสมันจะไล่ skill เอ โอ อี ทั้ง map ซึ่งถ้าโดนแล้วตายเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวเอาให้ดูเนี่ยวงนอกวงในอ่านี่ถ้าเกิดใครยังไม่เห็นเนาะวงนอกวงในเราก็เดินออกมาหลบใช่ไหมเสร็จแล้วบอสเนี่ยมันจะไล่ท่าอย่างนี้นะครับเนี่ยมันจะมันจะพูดว่าเปล่าประโยชน์แล้วก็เนี่ยมันก็จะมีออร่าควันสีน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยออกมานะครับอันนี้หลบไม่ได้นะผมไม่รู้ว่ามันมีวิธีหลบหรือเปล่าแต่ผมลองกด cast skill กันแล้วก็กันไม่อยู่นะครับตายแน่นอนวิธีการในการ หลบท่านี้มีอยู่สองวิธีก็คือไม่เบรกบอสก่อนนะอันนี้คือบอสมันจะเบรกแบบที่ผมทำนะครับก็คือไม่เบรกบอสก่อนก็คือต้องเก็บ Unleash Skill เนี่ยมาใช้ iframe ตรงนี้เอานะครับผมแนะนำว่าถ้าเกิดใคร damage ไม่แรงเนี่ยให้เก็บ Unleash Skill มา iframe จังหวะนี้ดีกว่าอย่าเพิ่งไปแปลงร่างก่อนหน้านี้แบบที่ผมทำนะครับอันนี้คือของผมมัน damage ถึงไงผมก็เลยแปลงร่างเรารีบตีให้มันเบรกแบบนี้นะครับก็จะ cancel ท่าบอส อ่า แบบนี้เลย ก็ตีไป คราวนี้ผมก็ไม่สลับตัวแล้วผมก็เอาฟูเซียวเนี่ยตียาวๆเลยนะครับคือผมว่าเอา คิว อี มาตีจังหวะตรงนี้ก็ไม่น่าจะเบรกทันนะก็เลยเอา Q เอาฟูเซียวเนี่ยตีไปเลย นะครับ ก็ rotation บอสก็จะเหมือนเดิมพ่นพิษสองครั้งทุบหินสองครั้งนะครับประมาณนี้ เนี่ยทุบหินสองครั้ง เนี่ยก็วนวนไปเรื่อยๆนะครับทุบหินสองครั้งเสร็จปุ๊บก็จะ ฝนหินตกลงมานอกในนะครับเนี่ย แล้วก็เรียบร้อยจบ นะครับอ่าอันนี้ผมก็ตีได้อยู่ที่ประมาณ สองแสนหกหมื่นหนึ่งพัน นะครับอันนี้คือสูงสุดเท่าที่ผมทำได้แล้วก็จะติด top ห้าเปอร์เซ็นต์ นะผมคิดว่าตีได้ประมาณ สองแสนห้าหมื่น ก็จะติด top ห้าแล้วนะครับอ่าส่วนใครที่ตีได้ประมาณ สองแสน เนี่ยก็จะติด top สิบเปอร์เซ็นต์ นะผมไม่แน่ใจว่าขั้นต่ำอยู่ที่เท่าไหร่แต่ สองแสน น่าจะทำกันได้ไม่ยากนะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นวิธีการตีบอส Cerberus นะครับผมก็คุณผู้ชมลองดูแล้วก็เอาไปปรับใช้กันนะครับให้เข้ากับทีมของตัวเองนะถ้าเกิดใครปั้นนาเมเลียมาสูงๆเนี่ยก็จะลองใช้นาเมเลียแทนฟูเซียลก็ได้นะครับแต่ว่าผมแนะนำว่าใช้ฟูเซียลน่าจะเล่นสบายกว่านะครับแต่ถ้าเกิดใครใช้ทีมไหนได้แต้มเท่าไหร่เนี่ยยังไงก็มาคอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะครับถ้าเกิดใครมีเทคนิคอื่นยังไงก็มาแชร์กันนะครับก็ก่อนจากกันนะครับผมต้องขอขอบคุณทางร้าน Super Special Shop ด้วยนะครับที่เป็นผู้สนับสนุนให้กับคลิปนี้นะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมกำลังมองหาร้านเติมเกม Gran Saga ราคาถูกนะครับบริการรวดเร็วเติมได้ทุกแพ็คเติมได้ทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าจะใช้เป็น ไอ ดี Password หรือจะใช้แค่ ยู ไอ ดี ก็สามารถเติมได้นะครับผมอันนี้ก็ลองไปปรึกษาทางร้าน Super Special Shop ได้นะครับเขาเติมถูกกว่าเติมเองแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะและนี่ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดภายในคลิปนี้นะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้เนี่ยยังไงก็ฝากกดไลค์และ Subscribe ไปด้วยนะครับผมเอาละครับเดี๋ยวนี้ผม SumzGamer ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม